สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูซุปมะเขือยาว หรือว่าซุปมะเขือยาวใส่ปลาทู เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดอร่อยรสชาติแซ่บนัว ทานแกล้มกับผักต่างๆนะคะ ยิ่งเข้ากันสุดๆเลย เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำซุปมะเขือยาวก็จะมีมะเขือยาวนะคะแม่ลุงใช้ 2 ลูก ต่อไปก็เป็นปลาทูนะคะ พริกจินดาแดง หอมแดง กระเทียม น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส ผักชีฝรั่ง แล้วก็สะระแหน่ ก่อนอื่นนำหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกจินดาแดงมาย่างให้สุกหอมดีเลยค่ะ แม่ลุงก็จะย่างให้ออกไปทางไหม้เลยนะคะ กลิ่นของเขาก็จะได้หอมๆ พริกปรับความเผ็ดได้ตามชอบเลยค่ะ แม่ลุงใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าต้องการให้ซุปออกมาแล้วมีรสชาติที่เผ็ดหน่อย พริกก็สุกไหม้ได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน จากนี้ก็ย่างหอมกับกระเทียมต่อให้สุกดีเลย พอดีมีที่ว่างแล้วนะคะแม่ลุงก็จะนำปลาทูลงมาย่างต่อ ปลาทูตัวขนาดกลางๆ ไม่เล็กหรือว่าใหญ่ไปนะคะแม่ลุงก็เลยใช้2ตัว พอหอมกระเทียมสุกไหม้ได้ตามที่ต้องการแล้วเอาขึ้นมาพักไว้ จากนี้ย่างปลาทูให้สุกดีเลยนะคะ ต่อไปก็นำมะเขือยาวมาย่างค่ะ ย่างให้ออกไปทางสุกไหม้เลย ค่อยๆย่างให้สุกทีละด้านนะคะ สุกได้ที่ดีแล้วก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ วิธีเอาเปลือกออกก็นำมาแช่น้ำก่อน เวลารูดเปลือกก็จะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนมือ นำมาหั่นเป็นชิ้นให้สั้นลง เวลากินก็จะได้ง่ายๆค่ะ เส้นจะได้ไม่ยาวจนเกินไป แม่ลุงจะเอาหอมแดงกับกระเทียมมาตำก่อนนะคะ ที่ต้องตำหอมแดงกับกระเทียมก่อนเพราะว่าหอมแดงเนี่ยเขาตำละเอียดได้ยากนะคะ พอหอมกับกระเทียมละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ใส่พริก พอพริกละเอียดดีแล้วใส่เนื้อปลาทู บางสูตรก็จะไม่ใส่เนื้อปลาทูนะคะ แต่ถ้าใส่เนื้อปลาทูลงไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้ ซุปมีความเข้มข้น มีความนัวมากยิ่งขึ้น พอตำปลาทูได้ละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่เนื้อมะเขือยาว เนื้อมะเขือยาวใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะ เอาตามชอบได้เลย พอดีแม่ลุงมีแค่2ลูกเองนะคะ ต่อไปปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย ตำนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าชอบรสไหน ปรับรสชาติในแบบที่เราชอบได้เลย เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมหน่อยนึงนะคะ รสชาติแซ่บนัวหลาย สมกับเป็นครัวแม่ลุงเลยค่ะ ไม่รู้ว่านัวอะไรนะ นำผักชีฝรั่งมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใช้ประมาณ1ต้นก็พอ ใส่ผักชีฝรั่งสะระแหน่ลงไป ถ้ามีต้นหอมผักชีก็ใส่ได้นะคะ แต่พอดีแม่ลุงไม่มีต้นหอมผักชี เราก็ได้ในส่วนของซุปมะเขือยาวแล้ว เดี๋ยวแม่ลุงจะเอาผักต่างๆมาล้างนะคะ ใส่เกลือลงไป ถ้าไม่อยากใส่เกลือใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ นำมาแช่กับผัก ใส่น้ำสะอาดลงไปให้พอท่วมนะคะ แช่ผักไว้สักประมาณ 5-10 นาที แล้วค่อยนำไปล้างให้สะอาด พอเราแช่ได้ครบเวลานำไปล้างผ่านน้ำสะอาดนะคะ สักประมาณ 2-3 รอบ ก็สามารถไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปมะเขือยาวใส่ปลาทู เป็นอีกหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ จะกินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ มีไข่ต้มสัก 2-3 ฟอง หรือว่าเนื้อทอดยิ่งดีนะคะ ยิ่งทานกับผักต่างๆ ยิ่งอร่อย รสชาติแซ่บนัวอร่อยจนต้องดึงหูออก ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ